โอเคผมกลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็มาอยู่กันใน TFT Set 2นะครับ ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมเล่นลิเลียกับ Augment High Horsepower หรือว่าม้าจอมพลัง <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะครับ ในคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ก่อนนะ เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับสำหรับลิเลียรีโล let's go ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน เปิดมาที่เลือก augment แรกนะครับ ก็แน่นอนเป็น High Horsepower นะครับ เป็นลิเลียเลย มันจะทำให้ได้ลิเลีย 2 ดาวนะ เราจะเล่นลิเลียเป็น carry หลักเลยนะครับ ไม่ได้เล่นเป็นแทงค์นะ เพราะว่าจาก augment มันแล้วมันจะทำให้ลิเลียกลายเป็นตัว damage นั่นเอง ของที่ผมอยากจะสแลมให้มันก็เป็น Bloodthirst แล้วก็อาร์คแองอีกชิ้นหนึ่งก็แล้วแต่แล้วว่าได้อะไรนะ เกี่ยวกับพวกของเวทหรือไม่ก็ของแทงก็ได้นะครับ อีกชิ้นหนึ่งอะแล้วก็ damage รองเราก็จะเป็นอารินะครับอารินี่ก็เป็นตัว burst damage อยู่แถวหลังให้เรานั่นเองนะครับ ส่วนลิเลียก็เป็นกึ่งกึ่ง tank กึ่ง fighter แล้วเนาะ จะเรียกมันว่าเป็น fighter ดีกว่า เออ เพราะมันตีไกลนะ <laughs> แต่มันก็คือ carry หลักของเรานั่นแหละ โอเค ก็ตอนนี้ตั้งบอร์ดเป็นแบบนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไป roll ตอนช่วงเวล5นะ เพราะว่าผมจะ roll ทั้งลิเลียทั้งอาริแล้วก็ป๊อปปี้แล้วก็โซอี้3ดาวไปให้หมดเลยนั่นเองครับ Stage 2ก็แพ้ไป 2 รอบนะครับตอนต้นเกมนะ แต่ว่าหลังจากที่ผมได้ป๊อปปี้2ดาวมาช่วยแล้วก็slam ของให้ลิเลียได้ก็ชนะมายาวๆเลยนั่นเองนะครับตอนนี้โอเคก็อันนี้ผมเล่นแบบไม่ได้อัพเวลเลยนะ ตั้งแต่ช่วงต้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา hyper roll ตอนนี้แหละครับตอน 3-1 นี่แหละ ก็หวังว่าจะได้ลิเลีย 3 ดาวนะครับลิเลียมีแค่ 4 ตัวเองนะตอนนี้นะครับโอเคได้เป็น dupe เล็กไม่ใช่พูดผิด ได้เป็นไอ reinforcement นะครับ ก็เอามาก็ถือว่าดีอยู่นะ ตอนแรกก็คิดว่าจะไปเล่นแบบบอร์ดพวกใส่Bastion ล้วนนะครับ เป็น Bastion 6อะไรเงี้ย แต่ผมคิดว่ามันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ก็เล่นเป็นแบบบอร์ดอาริไปเลยแล้วกัน แต่เน้นไปที่ลิเลียแบกนะ โอเคอาริเรา2ดาวเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ hyper roll มา 20 บาทพอนะ แต่ว่าได้ลิเลียมาแค่ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ 30 บาท ถือว่าค่อนข้างจะเกมมาอยู่พอสมควรนะครับตอนนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะฮิตตอนไหนแล้วกันสำหรับลิเลียนะครับ Augment ที่2ผมก็หยิบมาเป็น Raid Boss นะครับ ไปทางด้านของ ตาของไม่ใช่ตาดิเป็น augment ช่วยของ เทรดแบชชั่นนั่นเองนะครับ ก็มันจะไปเน้นทำให้ลิเลียเราเก่งขึ้นนั่นเองนะ ผมก็คิดว่าเกมนี้เล่นเพื่อลิเลียโดยเฉพาะเลยละกันนะครับ ทุกอย่างเพื่อลิเลียหมดเลย <laughs> ทั้ง augment ทั้ง item แล้วผมก็จะเน้นไปที่ลิเลียก่อนนะ แต่ที่ผม slam ให้อาริด้วยเพราะว่าของมันเหลือครับลิเลียที่ผมอยากได้ก็น่าจะเป็น Crown Guard Bloodthirst แล้วก็อาร์คเองนะครับที่แบบอยากจะทำให้มันนะแล้วก็ได้ spat มาด้วยนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะเอาไปเล่นเป็นอะไรดีนะ spat อันนี้นะครับ แต่น่าจะต้องเล่นเป็น Fairy แล้วมั้งครับ น่าจะดีสุดนะ แล้วก็ไปเติมเป็น4 Fairy ช่วงท้ายนะครับ แล้วก็6 Bastion อะไรอย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันละกันว่าผม cap board ยังไงนะ เพราะผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน ตอนนี้ก็ใกล้จะฮิตแล้วนะครับ เหลือแค่อย่างละตัว 2 ตัวเท่านั้นนะ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ป๊อปปี้ฮิตไปก่อนลิเลียเรียบร้อย <laughs> แล้วก็ได้อาริมาเป็น 6 ตัวแล้วนะ ขาดลิเลียแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ก็ slow roll มาเรื่อยๆนะ ไม่แบบไม่รีบ roll ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าผมจะ save econ เอาไปเล่นบอร์ด เวล8เวล9ด้วย ถ้าเกิดผม roll มาตัวนี่อาจจะ จบเกมนี้ได้เลย เพราะ <laughs> econ พังแล้วก็อาจจะแพ้ได้นะ โอเค นี่ก็ตี creep นะครับ อยากได้ของให้ลิเลียนะ แล้วเหมือนจะได้เลยหรือเปล่า ยังนะครับ ยังไม่ได้นะ ได้เป็น blue buff ให้อาริไปก่อนนะ ส่วนอีกชิ้นหนึ่ง ผมจำไม่ได้ว่าผมจะทำอะไรให้ลิเลียดี แต่น่าจะต้องเป็นของ damage แหละนะ ที่ผมคิดไว้อะโอเค น่าจะ roll ต่อนะครับ ตอนนี้ผมยังเวล5อยู่ด้วยนะ แต่ว่า win streak มายาวๆนะครับ ก็เลยขึ้นเวลไปหน่อยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้มัน stage 4แล้ว น่าจะต้องเวล6แล้วนะครับ โอเค roll ต่อไปขาดอาริอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้น แล้วน่าจะกดเป็น charm นี้เลย แล้วจะทำให้ลิเลียเรา3ดาว แบบชัวร์ๆแน่นอน พยายามวิ่งเก็บอยู่แต่เหมือนจะไม่ติดเลยนะครับ <laughs> โอเค ได้มาแล้วลิเลีย3ดาวนะ แล้วก็ขายพวกตัวที่ไม่ใช้ไปก่อนแต่เล่นไม่ทันนะครับ อันนี้เราได้เป็นโซอี้มาด้วยนะครับ โซอี้เหมือนจะ3ดาวเลยหรือเปล่านะครับ รอบนี้ Augment ที่ 3 นี่ใจผมอยากจะได้เป็น combat นะครับ แต่ว่าไม่ออกให้ผมเลย น่าจะหยิบเป็น New Recruit มาแล้วกันนะครับ เพิ่ม dupe ให้อันหนึ่งนะ ผมลังเลอยู่นานนะครับ เล่นจนหมดเวลาเล่นอะไรไม่ทันเลย ห่วงเรื่อง augment อยู่นะ โอเค ก็ได้มาเป็น New Recruit นะครับจะมาดูกันว่าผมจะ cap board ได้ดีขึ้นไหมนะ เพราะว่าเราจะลงตัวเพิ่มได้1ตัวเลยนั่นเอง แล้วก็ได้เป็น dupe ทองมาด้วยนะ dupe นี่ผมน่าจะเอาไปใช้กับพวกไดอาน่าอะไรพวกนั้นนะครับ เพราะผมคิดว่าตอนนั้นก็คืออยากจะเล่นเป็นไดอาน่าท้ายเกมด้วยนั่นเองนะครับ โอเค แต่ลิเลียก็โคตรแบกเลยนะตอนนี้คือยังไม่แพ้ใครแน่นอน <laughs> ยังไม่แพ้ใครเลยแล้ว win streak 10มาเรียบร้อยแล้วนะ โอเค ก็อันนี้เดี๋ยว roll ต่อนะครับ หาอาริให้ได้3ดาวนะ เอ้ยอาริผมขาดอีกตั้ง3ตัวขาดอีก3ตัว เพราะว่าผมเอาไปลงเป็น double อาริอยู่ในบอร์ดนั่นเอง <laughs> ลืมนะครับว่าเอาไปลงเป็น2ตัว เห็นว่าอาริหายไปไหนว่าตอนนั้นผมว่าผมมีอยู่หลายตัวอยู่เหมือนกัน โอเค อยู่ในบอร์ดนั่นเองนะครับ โอเค ได้เป็นอาริเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง ผมน่าจะ dupe ไปเลยนะ ถ้าเกิดผมเจออาริอีกตัวหนึ่งอะแต่ว่ายังไม่เจอนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกัน roll แค่นี้ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ได้เป็น3 Scholar 4 Bastion นะครับ บอร์ดคนอื่นเขาก็ ตึงอยู่นะ มีคนเล่นเป็นทางด้านกาลิโอด้วย augment เดจาวูนั่นเองนะครับ มาดูกันว่าใครจะเก่งกว่ากันนะ ในรอบเลือก item นี้ผมไม่ได้เลือกของนะครับ ได้มาเป็นหมัดนะ จริงๆอยากได้เป็นของให้ลิเลียมากกว่าแต่ไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรได้อยู่ อันนี้ก็เดี๋ยวน่าจะทำของให้ป๊อปปี้ไปนะ เป็นของแท้งนะครับ แล้วก็ roll ต่อหาอาริแค่2ตัวนะครับ แต่เหมือนผมคิดไว้ตอนนั้นก็คือผมจะหาแค่ตัวเดียว แล้วผมก็จะไอ้นี่เลย จะ เก็บตังค์ขึ้นเวลเลย ถ้าเจอตัวเดียวผมจะ dupe เลยนะครับ แต่ยังไม่เจอนะ โอเค เจอเรียบร้อยแล้วก็ dupe ไปเลยแล้วกัน เพราะผมไม่อยากจะเสีย econ ไปเยอะกว่านี้แล้วอะก็อยากเก็บตังค์ขึ้นเวลนะครับผมเล่นเป็น New Recruit ด้วยแหละ มันก็เลยต้องแบบไปเล่นเป็นพวก6 Bastion หรือไม่ก็4 Fairy อะไรแบบนี้ลิเลียเราจะเก่งขึ้นนั่นเองนะ อันนี้มีคนเล่นลิเลียเป็นเพื่อนเราด้วยนะครับ แต่ว่าเราฮิตไปแล้วนะ โชคดีของเรา <laughs> Win streak 13 นะครับ คือชิลจัดเลยตอนนี้เราค่อนข้างจะฮิตหมดทุกตัวแล้วนะ ตัวหลักๆเรานะครับ 4 ตัวหลักของเรานะ มีอาริป๊อปปี้โซอี้แล้วก็ลิเลียนั่นเอง โอเค ทุบไป ได้มาเป็นของไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็โอเคได้มาเป็น tear ให้ลิเลียนะครับ ก็ได้เป็นอาร์คแองมาเรียบร้อยแล้ว ของก็ค่อนข้างจะ BAS ทั้งคู่เลยนะ ลิเลียกับไอชื่ออะไรนะอารินะครับ แต่ว่า tear อีกอันหนึ่งนี่ผม ไม่รู้ว่าจะเอาไปเล่นกับอะไรดี น่าจะต้องเอาไป slam กับสเปดหรือเปล่าได้มาเป็น fairy ด้วยนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ได้มาเป็น fairy 4นะครับ เฮ้ยไม่ถึงดิ ยังไม่ได้นะครับ ได้เป็น fairy 2มาก่อนนะ เดี๋ยวรอไปขึ้นเวลน่าจะต้องเวล9แล้วครับ cap board เรานะ ได้เป็น fairy 4แล้วก็6 bastion นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ เรามีแอบแพ้ไปรอบนึงนะครับ แพ้ไอ้วาลาดนะ ไม่รู้ว่าแพ้ได้ไงเหมือนกัน แต่ก็โอเคไม่เป็นไร มันดับ streak เราไปเลยอ่ะ ไม่งั้นเราที่แบบโอ้โหชนะแบบ win streak ยาวๆนี่เฟี้ยวเลย <laughs> แต่โอเคไม่เป็นไรอันนี้ผม high roll เจอเป็นไอ้ ไดอาน่ามาด้วยนะครับ เจอตอนเวล7นะ ก็เลยตั้งเป็น6 bastion ได้เรียบร้อยนะครับถือว่าโอเคจัดเลย อันนี้ผมก็ได้มาเป็นไอพี่โรนนะครับ พี่โรนสร้างเราก็เปิด portal ได้นะครับ แล้วก็เป็น3 scholar นั่นเอง6 bastion 3 scholar แต่ว่า น่าจะต้องขึ้น 9 นะครับ เพื่อที่จะลงเป็น 4 สกอร่านะครับ แต่ว่าผมน่าจะเล่นแค่ 2 ไอ้นี่แล้วนะ 2 fairy นะครับ ไม่เล่นเป็น4 fairy แล้ว เพราะว่าอยากเล่นสกอร่ามากกว่านะ ให้ พวกตัวสกอร่าเรามัน cast เร็วๆนะครับที่เลียมันช่วยแทงค์แล้วก็ทำ damage ไปที่ผมคิดไว้นะ ถือว่าน่าจะเก่งกว่าเล่นเป็น fairy หรือเปล่านี่ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน เพราะว่าของผมมันเป็นของเวทด้วยแหละ ถ้าเกิดผมเล่น fairy นะผมจะเล่นเป็นคาตาลีน่าแบกนะครับ ไม่ใช่คาตาลีน่านี่มันชื่ออะไรนะไอตัว 4 บาท คาริสตาเออชื่อคาริสตา <laughs> เล่นเป็นคาริสตาแล้วถ้าเกิดผมมีแบบพวกของกายภาพเยอะๆเงี้ยเออใช่เล่นเป็น fairy อย่างนี้ แต่ว่านี่ผมมีของเวทเยอะก็เลยเล่นเป็นสกอร่าแล้วกันที่คิดตอนนั้นนะ โอเคนี่ก็น่าจะไม่แพ้บ้านใครแล้วหรือเปล่า ถ้าเกิดแบบบอร์ดเขาไม่ cap จริงๆ โอเค ได้เป็น6แวชั่นนะครับ ขึ้น 9 ไปผมน่าจะลงสกอร่าอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นไมเลโอนะ ได้เป็นfairy ด้วย กับสกอร่านั่นเอง แล้วก็เติมของให้พวกตัวที่ไม่มี item ได้ด้วยนะครับไมเลโอ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะขึ้น 9 ได้ตอนไหนนี่ผม roll ไปค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันนะ เพื่อที่จะหาไอ้เจ้าพี่โรสแล้วก็ไอ้ทาริกนั่นเองนะครับ roll ไปหลายบาทอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็น่าจะเก็บตังค์แล้วไม่ roll แล้วให้มันดาวเดียวพอนะครับ ก็มาดูกันว่า จะเก็บ win lobby ได้หรือเปล่านะครับรอบนี้เจอเป็นบ้านกาลิโอนะครับ แต่ว่าของเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะใส่เป็นโชจินนะครับ จริงๆควรใส่เป็น2กุนซูกันเบสมากกว่านะ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะชนะผมได้หรือเปล่ามาดูกัน เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ 4 คนสุดท้ายหรือเปล่า ของนี่ผมน่าจะอยากได้ให้ ไอพี่โล้นหรือเปล่า หรือจะเอาเป็นของแท้งดี แต่ว่า คิดอยู่เอาไงดี หรือว่าจะเอาของให้โซอี้ดี หรือเอาให้พี่โล้นดี โชจินแล้วกัน เอาให้โซอี้ไหม หรือให้พี่โล้น โอเค ให้เป็นโซอี้ไปนะครับ แล้วก็ได้ splash นะ แต่ว่าผมไม่มี item เหลือแล้ว ก็เลยไม่ได้หยิบมานะ splash ในชามนะครับตอนนี้เหลือ3คนสุดท้ายครับ top 4เรียบร้อย แต่ว่าเลือดเรานี่ค่อนข้างจะนำโด่งอยู่เหมือนกันนะ กระบาลของที่2เขาก็ค่อนข้างจะตึงอยู่มาดูว่าฝ่ายไหนจะ เก็บ win ของ เกมนี้ไปได้นะครับ เห็นว่าเขามีตัว 5 บาท 2 ดาวแล้วด้วยนะครับ ตัว 3 ดาวก็เยอะ ตัว 4 บาทก็ 2 ดาวแล้วด้วย ผมจะไหวหรือเปล่า แต่อันนี้น่าจะไหวนะ อันนี้ เป็นตัวปลอมนะครับ ไม่รู้ว่าเจอตัวจริงจะไหวไหมนะ ตอนนั้นก็คือผมคิดแล้วว่าขนาดเจอตัวปลอมยังค่อนข้างจะตึงมือขนาดนั้นผมเลย tempo ขึ้น9ไปแล้วกันนะครับ เติมเป็นสกอร่าสักตัวนะเพราะว่าอยากจะชนะนะครับไม่อยากแพ้เขานะแต่ไม่เจอสกอร่าเลยซื้อได้แค่ <laughs> ตัวนี้ลงไปนะครับโง่ๆเลยสกอร่าก็ไม่เจอไม่รู้ว่าทำถูกหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ควรนะครับควรจะเก็บตังค์แล้วค่อยมาขึ้นสักอีกรอบ2รอบก็ไม่แย่นะเพราะว่าเลือดผมก็เหลือเยอะอยู่อันนี้ผมค่อนข้างจะ ใจร้อนไปนิดนึงนะครับ เก็บตังค์ไว้แล้วค่อยมาขึ้นทีหลังน่าจะโอเคกว่านะได้มีตังค์โลด้วยนะครับอันนี้ผมแอบใจร้อนไปนิดนึงแบบนี้ไม่ดีนะครับเนี่ย แต่ก็ยังได้อยู่นะครับยังไม่แพ้แล้วเจอเป็นมาริโอเรียบร้อยนะครับได้เป็น4สกอร่าแล้วนะครับขึ้น10ผมน่าจะลงเป็นพีไอ ราคาได้พีเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่าไม่ได้นะครับได้แค่4แฟรี่นั่นเองแต่ว่าน่าจะจบก่อนนะครับเกมน่าจะจบก่อนถ้าเกิดเขาไม่แบบทำอะไรแปลกๆเรามาพลิกชนะผมได้นะ <laughs> ถ้าเกิดขึ้น10ได้ผมก็จะลงแฟรี่ไปนั่นเองนะครับโอเค อันนี้ก็ position นะครับพยายามจะเอาลิเลียไปเคกกระบาลของไอ ลิงเขานะอันนี้เหมือนเขาจะพยายามขยับนะครับแต่โดนผมสกัดไงผมไอ้นี่ไงอ่านไง <laughs> อ่านนะ read you like a book นะครับเอา ลิเลียมาเคกกระบาลลิงได้แล้วตรงเป๊ะเลยลิงเขาน่าจะยืนให้ไม่ไหวนะครับโดน damage เต็มๆแบบนี้เรียบร้อยนะครับลิเลียผมเข้าไปแล้วเขาเล่นเป็นโคโน่นะหยุดเวลานะครับ ก็ค่อนข้างจะโอเคเลยถือว่าตึงอยู่แต่ว่าลิเลียผมมันได้ buff แบบค่อนข้างเยอะไงมีทั้ง augment ของประจำตัวมันแล้วก็ augment ของ raid boss ด้วยนั่นเองนะครับทำให้ลิเลียผมกลายเป็นปีศาจไปเลยค่อนข้างจะสู้ยากนิดนึงนะครับตานี้ โอเค ก็รอบสุดท้ายนะรอบตัดสินนะครับอันนี้เลือกของที่ผมน่าจะหยิบเป็นตาสกอร่าไหมแล้วก็เปลี่ยน สักตัวหนึ่งออกใช่ไหม ใช่แล้วครับหยิบมาเป็นตาสกอร่านั่นเองน่าจะเอาใส่ให้ไอพี่โลนนะน่าจะใส่ให้พี่โลนแล้วก็เปลี่ยนอะไรออกดีน่าจะเปลี่ยนไมริโอไมริโอมันตัวแจกของอะมันค่อนข้างจะเป็นตัว5 บาทกึ่งกึ่ง sup ที่ดีอยู่อะแต่ว่าผมไม่รู้จะเอาอะไรออกดีอันนี้เอาไมริโอออกไม่ได้นะเอาเป็นไอ้นี่แล้วกันแบบนี้ก็ได้นะครับเติมเป็นอาคาน่านะ ได้อยู่อาคาน่าสาบนะครับได้ damage เพิ่มมาค่อนข้างเยอะอยู่ damage เวทนะครับจะ ที่เราเลือกของอารินะต้องพูดว่าไงอะ เราเลือกให้อาริอันนี้ผมลองนะครับลองเพราะว่า <laughs> อยากจะเล่นต่ออีกสัก 2-3 รอบแล้วผมก็เลยเอาไอลิเลียลงมานะครับมาดูว่าเขาจะ ชนะผมได้ไหมแต่เหมือนเขาจะมาแต่เหมือนเหนือซะแล้วแต่เหมือนเขาจะอ่านผมนะ <laughs> เขาอยากจะแพ้แย่แล้วเขาก็เลยเอา ไอตัว carry เขามาไว้ข้างหน้าครับก็ น่าจะแพ้ผมหรือเปล่าตัวหลังผมข้างแรงอยู่นะทั้งอาลงอาลินะครับเขาเอา carry มาไว้หน้าเลยแหละรอบนี้เขาน่าจะแพ้ผมไป <laughs> คือเขาไม่อยากสู้แล้วอ่ะเขาแบบคิดแล้วว่ายังไงก็แพ้อยู่ดีนะเขาก็เลยยอมนะครับแต่ว่าแท้งผมตายหมดแล้วนะแต่ว่า damage เขาก็ตายไปครับเขาเอามายืนหน้าเขาก็เลยเรียบร้อยเลยทำไมวันนี้ผมติดพูดเลยอย่างวะเนี่ย <laughs> ก็ขออภัยนะครับถ้าฟังแล้วขัดหูนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ comp ลิเลียแบกนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ